The One Piece The One Piece is real ตึง Can we get much higher higher โอ้ย so high oh oh ตึง Can we get much higher higher โอ้โห
เกมนี้ดีนะ
มา มาทุกคน มารวมตัวกัน ใช้เรือลำใหญ่ ใช้เรือลำใหญ่ทุกคน เอาแม่ เอ้ย ขอขึ้นตามเป็ดด้วย เอ้ยเอ้ยตกตกไดโนเสาร์จะจม
อย่าตายนะ
ช่วยด้วยไดโนเสาร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์น้ำ MD ช่วยด้วย ไม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้ย MD กับเป็ดอาจจะไปกันแล้วอ่ะ
ผ้าเช็ดตัวไปเก็บดีๆสิพอดี
โอเค โอเค
แล้วมีดีก็ไม่ยอม
เอ้ย เอาไงดีอ่ะ เฮ้ย ไปด้วยสิพี่กัน พี่กันไปด้วย อย่าเพิ่ง
จะไปอันห้าอันดีกว่า
รอก่อน รอก่อน เอ้ยเอ้ย จะจม จะจมเบลอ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 จะจม จะจม ช่วยด้วยไดโนเสาร์จะตกน้ำเอ้ย ช่วยด้วย จะจมอ้าฮ่าโอเค ช่างมันเถอะ เราโซโล่ก็ได้แหมไม่มีใครใจบุญจะช่วยเราเลยปึ๊บมา นั่งก็ได้ โอ๊ยเอ้ย
ไปเลยค่ะปีฟ้าค่ะ
ไปย่าเออ พี่กัน เอ้ย เอ้ย พี่กันหายไปไหนแล้วอะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะเอ้ย ต้องหายไปไหนสักที่หนึ่งอะแหละ แต่ว่าช่างมันเถอะ เราพายต่อไป ไป
ค้นหาได้
โอเค เฮ้ย เจ้าพวก MD มันอยู่ตรงนู้นแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม เฮ้ย จะตก จะตก จะตกไอ้ยจะตก จะตก โอ้โห เฉียด เฉียบ เฉียบ เฉียบแทงท่านผู้ชม ไป เราจะต้องทำให้ดีที่สุดอึ๊บนี่เราพายไปพายไปเรื่อยๆ เราจะไปถึง checkpoint แรกแล้ว
คิวพายอย่างดีอ่ะ
เฮ้ย จะตก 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 เอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว โค้งนี้มันไม่มีรั้วอะเอ้ย นี่ โดนโขดหินอะเฮ้ยหวัดดีพี่ตั๊กพี่ตั๊กหวัดดี เย้พี่ปักเราได้เจอกันแล้ว มาถึงด่านสองแล้ว yes go เย้เราถึงแล้ว พี่ตั๊กเราไปด้วยกันพร้อมกันดีกว่าพี่ตั๊ก มากับผมไหมครับพี่ตั๊ก พี่ตั๊กมากับผมไหมครับ พี่ตั๊กรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่มากับผมแฮะ <laughs> เอ้ยไปไปไปช่างมันเถอะ เราไปกันต่อด่านต่อไปกันเลย เย้ มา เอ้ยหวัดดีพี่กัน พี่กันอยู่ตรงนู้นเหรอ ขอนั่งเรือด้วยได้ไหม นั่งเรือด้วย ช่วยด้วย ขอนั่งด้วยนะ อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไป เอ้ยเอ้ยติด ติด โอ๊ย โอ๊ยกระพี่กันรอด้วยสิ <laughs> ฮ่าฮ่าเย้ไดโนเสาร์อะเราจะพายขึ้นไปย่าใช้ความเร็ว ความแรงและความสะใจ ไปเย้าโอเค พี่กันเอ้ยเอ้ย พี่กัน พี่กัน ขอโทษ เอ้ย เอาพี่กัน พี่กัน พี่กัน โอ้โห พี่กันได้เกิดใหม่เลยขอโทษนะพี่กัน ขอโทษทีพี่กันโหเฮ้ยเรือขวางทางทำไงดีอะ เฮ้ยเรือขวางอะ ช่วยด้วย
ดีกับเป็ด
ช่วยด้วยฉันติด วิ่งสวิง อึบมาโอ้ยโอ้ยปันปันปันเว้ยจะตกจะตกอึบ
อุ้ยมีตักมีตักด้วยมีตัก
อึบ มากันเป็นทุกคู่เอ้ย
คือจะเอาอันใหญ่เหรอ
ทุกคนรอฉันด้วยฉันอยู่ตรงนี้เห็นฉันไหม
อันนี้เอา เมเดะหนึ่งหักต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 ักพ่อเรียกด้วย
อึบ ทุกคนฉันมาถึงแล้ว รอฉันด้วยรอฉันด้วย ทุกคน ขอนั่งด้วยทุกคน นั่งด้วย ไม่เจ้าเป็ดกับคาปิบาร่าอย่าเพิ่งไป นั่งด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาทุกคนขึ้นมา ขึ้นมาวู้ฮู้ เอา เอาพี่ตั๊กหล่นตายซะแล้ว โอ้ย MD ฉันว่านะ โอเค แล้วก็เหลือแค่พี่กัน เหลือแค่พี่กัน
โอ้ no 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 เร็ว
จะไปทางนู้นทำไม จะไปทางนู้น เดี๋ยวปั่นลง ปั่นโอ๊ยโอ๊ยชนชนชนดุมน้ำนิดนึง ไปไปทุกคนพายกันคนละแบบคนละที่ โอเค
โอ้เละมากเละมากเละมาก
ดูทางข้างหน้าสิพวกเรามีเรือ เรือมันจอดอยู่
แม่นี่มันยากเลย
เออ ก็ยากเกินนะ แต่ว่าไม่เป็นไรพวกเราเป็นพลังแห่งมิตรภาพ พวกเราเป็นพลังแห่งมิตรภาพเฮ้ยพี่ตั๊กไปนั่งทำไมตรงนู้นน่ะ มาช่วยพวกเราตรงนี้สิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้า คว่ำโอ๊ยแต่เอ้ยเอ็ม
รอก่อนเป็ด
เป็ด ไม่ มารอฉันก็ได้ฉันได้รถเสาอยู่ตรงนี้ เอาแล้วนะเป็ดน้อยขอนั่งด้วยได้ไหมหรือว่าไม่ให้นั่ง
รอก่อนเป็ดน้อยรอก่อน
เฮ้ยมานั่งเรือฉันก่อนก็ได้เจ้าคาปิบาร่าน้อยอ่ะไม่ทันละ โอ้ไม่มีแต่คนมานั่งเฮ้ย เร็วๆ MD นะมาเร็วๆ MD นะมากับฉันไหมนี่ซิ่งมาละมาไหมล่ะอ้าว โอ้ย MD นายไม่มากับฉันอ่ะ กับฉันอ่ะ โอ้ยพวกเราพลังแห่งมิตรภาพ
เป็ดตามมาเป็ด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดับเบิลเป็ด
คนดูฉันบักก่อนโอเคไปมึงไป ฉันขอไปด้วยเฮ้ยไม่เป็นไรเป็ดเรามานั่งด้วยกันเถอะ
เป็ดนั่งกับพอดี
มาเป็ดเราจะไปด้วยกันนะเราเป็นพลังแห่งความมิตรภาพพี่เป็ดมาเร็วมาเร็วเป็ดเป็ดเป็ดมาเร็วเร็วเข้าเป็ดเป็ดพี่เป็ดหายไปไหนแล้ววะ พี่เป็ด พี่เป็ด พี่เป็ดอยู่นี่มานี่ตามมาตามมาเฮ้ย เอาพี่เป็ดพี่เป็ดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระโดดกระโดด มานั่งมานั่งพี่เป็ด เฮ้ยท่านผู้ชม พี่เป็ดจะตาย พี่เป็ดเดี๋ยวผมพายไปให้ อยู่ตรงนั้นแหละพี่เป็ดพี่เป็ด
ตาย
ทุกคนมานั่งเรือแห่งมิตรภาพกันดีกว่า
ไหนเป็ดน้อยอยู่ไหนเป็ดน้อย
ทุกคนมานั่งเรือมิตรภาพเถอะ
เป็ดน้อยอยู่ไหนเป็ดน้อย
ทุกคนมานั่งรวมกันไหมหรือว่าเราจะนั่งแบบแยก
ไอ้เป็ดน้อย
ๆเป็ดน้อยอย่าบอกนะนายอยู่ตรงนั้น ฮัลโหลสวัสดีเป็ดน้อย เป็ดน้อยฉันขอนั่งด้วยได้ไหมเดี๋ยวไปด้วยไปด้วย นี่ ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปด้วย
โอ๊ยโอ๊ยหล่นโอ๊ย MD
ไปด้วย
เอ้ยช่วยด้วยช่วยไดโนเสาร์ตกน้ำก่อนคาปิบาร่าบาย
ไปด้วยไปด้วย
โถ่เอ้ยท่านผู้ชม
ไอ
มีแต่พวกไม่ใจบุญไม่ช่วยไดโนเสาร์เลยอ่ะพี่ตั๊กเรามาเป็นทีมเวิร์กด้วยกันเถอะ พี่ตั๊กไม่พี่ตั๊กมาเรามานั่งด้วยกันมา
เราจะตาย
เอ้ยไปนี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
แล้วก็ยังไม่ตาย ผมยังไม่ตายนะ
hardcore จริงๆวิธีการทำแบบนี้น่ะ
นั่นมันแมทธิวนี่
เอ้ยท่านผู้ชมทำยังไงดี
ไปหา
จัดไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยคนจมน้ำ
เอ้ย โอเคครับบิบาร่าจมน้ำเดี๋ยวไดโนเสาร์จะช่วยเองมาทุกคนเย้เราได้ทำงานช่วยเฮ้ยเหลือเป็ด
แมทธิวจมน้ำไปช่วยช่วยช่วย
ว่าแต่เราไม่ต้องช่วยหรอกเป็ดมันว่ายน้ำได้ไม่ โอเคพวกเรามากัน3คนก็พอเป็ดมันว่ายน้ำได้อยู่แล้วเฮ้ย
อย่า
อย่า
สามคนไม่ได้นะ
โอ้ยเร็วเร็วเร็วระวังระวังทางกันหน้าเร็ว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 โอ้ยเอ็มดี
กลับด้านล่ะ
กลับด้านเฮ้ย กลับด้านทุกคนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก่อน เดี๋ยวยากมาก ทุกคนโอ้ยเอ็มดีในเป็นคนเร่งเครื่องพวกเราจะเป็นคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเคไหม เข้าใจไหม
ไม่
โอ้ย
หยุดพายหยุดพายทุกคนหยุดพาย
เฉียด ทุกคนหยุดพายทุกคน หยุดพาย โอ้ย โถ่เอ้ยตาย
รอตายนะฮะ
เฮ้ยพี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ดรออยู่เหรอเฮ้ยขอ ไอ้โอ้เป็ดขอนั่งด้วยหน่อยพี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ดผมจะตกน้ำ ใครก็ได้มาช่วยผมก่อนอย่าเพิ่งไม่ผมจะจมไม่ ช่วยด้วยขอนั่งด้วยขอนั่งด้วยทุกคน นี่แน่เอ้ยตกเอ้ยอย่าเพิ่งมาช่วยผู้ประสบภัยก่อน ผู้ประสบภัยทางนั้นฉันจะตกไม่ ไหนทำไมเราตายมันหลายรอบจังเลยคนดูท่านผู้ชมทำไมเราตายมันหลายรอบมากเลยอ่ะท่านผู้ชมคือผมจะทำยังไงตกอีกแล้วไม่ อย่านะ
โอ้โหจมดิน
อย่า
ตั้งเห็นเราไหม
ไม่ไดโนเสาร์ไม่คาปิบาร่าโอ้เอ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเอ้ย พี่การมาแล้วเย้พี่การมาแล้วเย้ เย้ยินดีต้อนรับพี่การกันหน่อยแล้ววู้ฮู้ท่านผู้ชมเย้ นั่งด้วย <laughs> นั่งด้วยมาเรากลับมาเป็นมิตรภาพอีกรอบหนึ่งมา พวกเรา
โอเคมาแล้ว
มาเป็น5คนแห่งมิตรภาพกันดีกว่าที่นั่ง5คนพอดีเป๊ะเฮ้ยพี่กันรอพวกคาปิบาร่าก่อนคาปิบาร่ากับเป็ดน้อย
ตายอ่ะเพราะอะไรกัน
ไปพวกเราไปหาพวกเป็ดน้อยกับคาปิบาร่า
เป็นน้อยไปด้วยกันไหมเป็นน้อยไปด้วยกันไหม
โอเคคงไม่ได้เลยแหละท่านผู้ชมสงสัยเราต้องไปกับ2คนนี้แล้วแหละ ไปพวกเรา ลุยกลุ่มโจรสลัด กล้วยหอมพวกเราจะไปถึงสูงจุดสูงสุดของราชาโจรสลัด
เป็นน้อยลูก
ฮาดูเคโรมือเมวะ นามิฮาสึเกะสมาชิโนโวซาคาชิหยุดร้องเดี๋ยวท่านผู้ชม
เป็นน้อย
โอเค โอ้ยจะตกจะตก คุณผู้ชมหยุดหยุดหยุด อ้าวไม่โอ้โหหล่นเลย ทุกคนเป็ดน้อยแล้วก็มานั่งบนเรือนี่
เป็นน้อย
พลังมิตรภาพพลังมิตรภาพพวกเรา
เป็นน้อยขึ้นมาเป็นน้อย
พวกเรามาขึ้นตรงนี้ช่างมันเถอะ
เป็นน้อย
เอ้ยจะตกพี่ตั๊ก
เป็นน้อยอยู่ไหน
ไม่ท่านผู้ชม โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกนี้ทำอะไรกันเนี่ยโอ้ย
เป็นน้อยขึ้นมาเป็นน้อย
เป็ดน้อยไปด้วยนะเป็ดน้อยฉันขอไปด้วยติดรถไปด้วย ไปเอ้ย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 จะหล่นจะหล่นจะหล่นโอ้ยคว่ำ MD ได้เห็นฉันไหม ได้เห็นหางไดโนเสาร์ไหม
เป็นน้อยร้อยเป็นน้อยหายไปไหน
โอเคปุ๊บมา โอ้คว่ำขนาดนี้จะอยู่ได้ไงเนี่ย MD ฉันคว่ำคาปิบาร่าช่วยด้วยฉันคว่ำ ล่วงเอ้ยไอ้นั่นก็มา เอ้ยโอ้ถลายอะถลายกับน้ำโอ้แล้วก็ดุ๋มกลับอีกอะ โอ้โห นี่มันวิชาอะไรเนี่ยโอ้ย ขอบคุณมากพี่ตั๊กที่ช่วยแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะตก ช่างมาเถอะ MD อย่าขวางสินักเลงจะไป ไป ตลกอ่ะ
อย่า
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
อย่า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 
โอเค เราไปกันต่อคนดู โอ้เราจะแบบเราต้องต่อ EP 2แล้วแหละสภาพ EP 1น่าจะไม่ไหวใช่ไหมใครว่างั้นยกมือขึ้นเลย พวกนายไปปิดทางอย่างนั้นเหรอฮ่าฮ่านายสู้ไดโนเสาร์ไม่ได้หรอก ไดโนเสาร์ที่ตึงที่สุดในนี้คือฉัน ใช่ไหมคนท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมคิดว่าอย่างนั้นก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ
คำเตือนสั้นคลิปหน้าอย่าเพิ่งเอาอะไรด้วยตอนนี้ผมต้องไปขโมยขึ้นเรือคนอื่น
โอเค เข้าใจปอ โอเค ไปเราจะไปกันต่อนะ เฮ้ยถึงเนินถึงเนินถึงเนิน ปัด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 โอเค เฮ้ยท่านผู้ชมเราจะไปดูอิสรภาพแล้วคนดูท่านผู้ชมทุกคน เย้เข้าอุโมงค์แล้วโอ้โหดูความเร็ว
รอแป๊บนึงเจ้าเป็ดน้อย
ไป วับวับเข้ามา วู้ฮู้สุดยอดเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งกลับมาตรงนี้นะอย่าเพิ่งนะเอ้ย เย้ทุกคนผมเข้ามาที่นี่แล้วว้าฮ่า บอกแล้วต้องมาอยู่กับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์พาแบกได้ฮ่าฮ่า ไป มาถึงแล้วเย้วู้ฮู้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขึ้นฝั่งกันได้ไหมเฮ้ยโอ้โห ขึ้นฝั่งได้ทุเรศมากท่าผมโอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe นะจ๊ะ